ขณะนี้ 12:22 นาทีนะครับ เที่ยง 22 นาที นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงแยกนะครับตรงนี้เรียกว่าสี่แยกวังพระอ้าวนะครับเนาะซึ่ง เป็นเขตของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วัน ช่วงเที่ยงนี้ก็บรรยากาศร้อนนะครับ เหมือนกับเมื่อวานเลยนะครับ นี่ครับก็มี พี่น้องญาติธรรมที่ท่านมารอ กราบไหว้ขอพรนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับด้านหน้าของเรานี่เยอะมากนะครับเนาะ ไปด้านหน้าเลยนะพี่นะวางโทรศัพท์แล้วก็พนมมือเอาของแขนไว้นะพี่นะ สิ่งของที่เรานำมานะครับยกไว้นะครับยกประมาณหน้าอกนะครับเนาะ วางมือถือ แล้วก็ยกน้ำนะครับ สาธุครับผม ยืดตัวตรงๆไว้นะครับเนาะหลวงตาท่านก็จะไม่ได้ก้มนะครับเนาะนะครับนี่ไวมาก จะไวนะครับ อยากจะทำนะครับเนาะนี่ ตัวเล็กนะครับ ปล่อยพวงมาลัยพี่ สาธุครับผม สาธุสาธุ ยกน้ำด้วยพี่ พวงมาลัยห้อยแขนแล้วยกน้ำนะครับยกน้ำด้วยพี่ยกน้ำด้วยนั่นแหละครับสาธุครับผม สาธุครับผมนะครับ สวัสดี ญาติธรรมทุกท่านนะครับ ยกน้ำไว้รอนะครับอย่าช้านะครับเนาะ ยกน้ำพี่ยกน้ำขึ้นเร็ว
จับน้ำ
ตัวนี้ด้วยครับ
เอายาให้ท่าน
สาธุสาธุครับผม วางกุญแจครับพนมมือ วางกุญแจพนมมือครับผมสาธุครับผม นมครับหลวงตาสาธุครับผมวางได้นะครับวางลงได้เลยครับ
อะไรในมือครับเอาออกก่อนครับในมือออกก่อน
สาธุครับผมนั่งเลยนะพี่นะ นั่งรอเลยนะครับ ด้านหน้ายกไว้รอนะครับ ยังท่านยังไม่เข้านะพี่ <laughs>
น้ำอะไรครับ น้ำผึ้งมะนาวนะตา
น้ำผึ้งมะนาวครับ สวัสดี ญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเมื่อกี้หลวงตาท่านฉันน้ำ
ยกครับยกพอถวายเลยครับยกเลย
โอ้ ลูกอ่อน
รีบ
กี่วันครับ
ล่มเลยครับ
7 วันครับหลวงตา7 วัน
ครับผม ผมต้องให้คนท้องนะครับมีนมไหมครับ
โอ้ นี่พี่นี่คุณหมอนี่หลวงตาบอกว่านี่
ครับ
อ่ะเขาล้มได้เลยนะพี่เด้อ
น้องหลวงตาครับ
เด็กอ่อนเด็กอ่อนนะครับเนาะเข้าร่มได้เลยพี่มันร้อนมากนะนี่ ไปเข้าร่มได้เลยครับ7 วันนะครับคลอดได้7 วัน เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ได้รับพรจากหลวงตา <laughs> ถนนหมายเลข1072นะครับ ถนนเส้นที่หลวงตาท่านธุดงค์นะครับอยู่ในขณะนี้1072นะครับหมายเลขถนน สาธุสาธุครับผม นะครับสาธุอนุโมทนาบุญครับ พวงมาลัยนะครับนำไปไหว้พระนะครับนำไปแขวนหน้ารถได้นะครับ นี่คือบรรยากาศที่ผมถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชม นะครับ สาธุครับผมพี่มีด้านหลังรับนะพี่เด้อ มีด้านหลังรับให้อ่ะคุณแม่มีข้าวหลาม นะครับสาธุอนุโมทนาบุญ
ซื้อมาอีกรอบนึง
อ๋อ
ตรงโน้น
ครับ สาธุครับผม <laughs> ข้าวหลามนะครับ เข้าร่มเลยนะพี่นะพาตัวเล็กเข้าร่มได้เลย น้ำวางลงได้ครับแกะได้คุณแม่แกะได้แกะเป็นน้ำมงคลได้คุณแม่แกะเอาได้เลย นะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่มารับเลยครับ
เจ้าหน้าที่จะมารับนะครับ ที่เหลือก็วางลงได้นะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศที่ผม ไล่เก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับให้ญาติธรรมของเราทางบ้านได้รับชมนะครับเนาะ นะครับสำหรับญาติธรรมที่ท่านไม่มีโอกาสที่ได้มานะครับเนาะท่านก็ได้รับชม นะครับทางเพจตั้มดั้มซิ่ง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะได้รับชม
ตั้มดั้มซิ่งติดตามมา3 ปีแล้ว
โอ้ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านบอกว่าติดตามมา3 ปีแล้วนะครับ สาธุครับผมนะครับ ตามมา3 ปีแล้วท่านบอกนะครับหลายท่านนะครับเนาะ มีญาติธรรมหลายท่านที่ท่านติดตามผมมานานนะครับเนาะ สาธุครับ
ขอตา
ยืน
โทรศัพท์วางลงก่อนแล้วคุณลุงเนอะมารอใหม่ได้นะครับแต่วางโทรศัพท์ลงก่อน นะครับถ้าไม่วางหลวงตาเขาก็ไม่เคาะหัวให้นะครับเนาะ ต้องวางโทรศัพท์ลง
นั่งตัวตรงๆเลยครับนั่งตัวตรงๆนะครับสาธุครับ
สาธุครับผม สาธุสาธุครับ ต้องวางโทรศัพท์ก่อนนะ มารอข้างหน้าใหม่ได้
ไม่ครับพวงมาลัยคล้องไว้เหมือนเดิม ถูกแล้ว
ของมือแล้วยกน้ำเลยพี่นะยกขึ้นเลยนั่นแหละครับสาธุครับผม มาทำไมไม่มารอข้างหน้าครับหลวงตาข้อหัวให้ อ๋อ ท่านบอกว่าได้รอบหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ผมก็จะได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมนะครับรับชมไปเรื่อยๆเป็นช่วงๆนะครับเนาะ สำหรับไลฟ์สดนี้สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม